โอ้โหยังยืนอยู่ได้ครับอ้าวถีบหน้าครับกวักมือเรียกครับ
ถีบหน้าโอ้โห แม่ยังมีเชิญชวนเชิญชวน
กวักมือเรียกต้อง
เชิญชวน
นักมวยมุมแดงกำไรเพชรอโยธยาไฟยิมพบกับมุมน้ำเงินจากอาร์เจนตินาฮวนกิดีซีแทบไม่ทันเลยนะครับเมื่อสักครู่
ต้องอย่างนี้ครับมวยสามยก
หน้าตาแดงก่ำไปเลยนะครับ ตัดลำตัวอีกหมัดนะครับกำไรเพชรโอ้โหยกทุ่มลูกนี้
อ่า
รับรองใช้หมัดดีทุกคนโอ้โหสายสูงครับ โอ้โหดูครับกะเอาตายจริงแม่ลูกนี้ครับโอ้เคาะให้พะวงแล้วครับแล้วก็ขึ้นบนโอ้โห้เล่นการคอครับ
เออ โอ ย เต็มกกหูเมาเลยครับมึนนะครับเต็มกกหูเลยครับ ไม่แล้วแกเลือกต่อยครับดูครับกดลำตัวหน้าเปิดต่อยหน้าครับ ไม่ใช่สิวนะครับเป็นฝ่าเท้าครับไปนวดที่หน้า ยังไม่โดนครับกำลังแม่กระโดดสองชั้นครับ มวยไม่มีอะไรแน่นอนครับคุณมารุตครับ อย่างที่ผมเรียนไว้
โอ้โหกระโดดเข่าลอยครับ
โอ้โห กำไรเพชรนี่แกมาหลากหลายจริงๆครับนั่นแหละครับดูครับหลอกครับเลือกเลยครับ
อ้าวเมาครับเมาแล้วเมาแล้ว
ดูครับเมานะครับโดนเต็มกกหูครับโอ้โดนตวัดก้านคอทีอีกครับความเป็นนักสู้ครับดูครับ กระทบฝั่งเด้งเข้าสู้อ้าว นั่นแหละครับจิ้มขวาแล้ววนออกไปครับแทงเข่าลอย
โอ้โหยังยืนอยู่ได้ครับอ้าวถีบหน้าครับกวักมือเรียกครับ
ถีบหน้าโอ้โห แม่ยังมีเชิญชวนเชิญชวน
กวักมือเรียกต้อง
เชิญชวน
ต้องสนองครับโอ้โหโดนไปครับสะบัดหน้างงครับก้านคอ
นักสู้บนสังเวียนเลือดครับเข่าลอยทางด้านนักสู้จากอาร์เจนตินาอาร์เจนตินาคนนี้ เพื่อเราไว้พัก
โอ้ย จิ้มให้พะวงกันครับแล้วก็ขึ้นหน้าโอ้โห กระโดดเข่าลอยอีกแล้วโอ้โห
Please give it up for our winner from the red corner กำไลเพชรอโยธยา Fight Gym.
สร้างน้องๆนักมวยขึ้นมาครับประโอ้ยเหนียวก้านคอเลยครับนี่ครับเรียบร้อยครับ
นักมวยมุมแดงกำไรเพชรอโยธยาไฟยิมพบกับมุมน้ำเงินจากอิหร่านคาเวโซเลมานี
ไทยซุปเปอร์แชมป์วันเสาร์ก็หักโอ้ย
อ้าวแล้วครับ
สร้างน้องๆนักมวยขึ้นมาครับประโอ้ยเหนียวก้านคอเลยครับนี่ครับเรียบร้อยครับ อ้าวยังไม่ร่วงยังไม่ร่วงครับ โดนเลยครับสามเม็ดจัดให้ครับก้านคอมัดแล้วก็เข่าเต็มหน้าเลยครับ เอายังไงดีครับเอายังไงดี ไหวไหม
โอ้โหไม่ไหวครับไม่ไหวครับ
เอายอมเลยครับ เร็วเหลือเกินครับก้านคอครับลูกแรกเมาตีเข้าหน้าแล้วหลังจากนั้นตีเข้าหน้าสองเม็ดครับสามเม็ดครับโอ้โห ดูแทบไม่ทันครับก้านคอครับลูกนี้โอ้ถ้าน็อกไปนี่แอนตาซินเลยครับตีสามเม็ดนี่ครับดูอีกที ยังไม่กระหน่ำซ้ำใจครับลูกนี้นะครับไปเลยครับ
และสำหรับท่านที่กำลังชมอยู่ผ่าน YouTube นะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ครับที่ YouTube thaich eight ครับ
มวยไทยซุปเปอร์แชมป์รายการมวยไทยปะทะต่างชาติที่มาแรงที่สุด ทุกวันอาทิตย์หนึ่งทุ่มตรง ดูช่อง แปด กดเลข ยี่สิบเจ็ด